ใครขับรถแบบนี้เนี่ย
ป้า ทำไมไม่รู้จักเก็บขนมของป้าเนี่ย ดูดิ ฉันเหยียบจนรองเท้าเลอะไปหมดเลยอะ
แกกับพี่อ้ำก็คบกันมานานแล้วนะ พี่อ้ำไม่ขอแกแต่งงานบ้างหรือไง
เขาบอกว่ารอเขาบรรจุเป็นอาจารย์ได้ก่อนน่ะพ่อแม่ของฉันจะได้รู้ว่าเขาดูแลฉันได้
อ้าวแป๊ก แกล้งพี่ทำไมเนี่ย พี่แป๊กรู้ไหมเดี๋ยวเดือนหน้าพี่จะได้บรรจุเป็นอาจารย์ที่มหาลัยแล้วนะ
คุณทำแบบนี้อ่ะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นกับคุณหรอกนะคะ อีกอย่างมันจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงด้วย ที่คุณอ่ะมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ คนในบริษัทเขาอ่ะ จะนินทาคุณได้นะคะ
ขนมจ้า ขนมอร่อยอร่อยอันละ10 บาทจ้า ขนมไหมจ้าห่อละ10 บาทจ้า หนูซื้อขนมไหมจ้าอร่อยอร่อยห่อละ10 บาทจ้า
ฉันไม่กินขนมห่อใบตองสกปรกสกปรกแบบนี้หรอกจ้ะ
โอ้โห ขนมป้าไม่สกปรกหรอกนะจ๊ะป้าทำเองกับมือรับรองสะอาดอร่อยค่ะ
พูดก็พูดได้ฉันไม่ได้ไปเห็นตอนป้าทำซะหน่อย คนอย่างฉันน่ะต้องกินขนมร้านเบเกอรี่เท่านั้นจ้ะ ไม่ลดตัวมากินขนมเกรดต่ำแบบนี้หรอก
แล้วหนูเอาอะไรมาวัดละจ๊ะว่าขนมป้าเกรดต่ำอ่ะ
ก็ดูราคาขนมป้าสิอันละ10 บาทจะเอาความอร่อยมาจากไหน ร้อนก็ร้อนเสียเวลาชะมัด
หนูกวาง
อ้าวป้า
ขนมได้แล้วจ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะป้า
50 บาทจ้ะ
อ่ะฉันให้ป้า60เลยไม่ต้องทอนนะ
ขอบใจนะหนู
แหม มาขายขนมถึงนี้เลยเหรอป้า ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนที่เนี่ยเขาไม่กินขนมแบบนี้กันหรอก คนทำงานที่เนี่ยเขากินขนมปัง นมเนยแล้วก็แซนด์วิชกันจ้ะ
เออ พอดี หนูกวางเขาโทรสั่งขนมป้าล่ะ ป้าก็เลยเอามาส่งอ่ะจ้ะ
ก็นึกว่าใครสั่ง ที่แท้ก็แม่บ้านนี่เอง คนเกรดเดียวกันก็ต้องสั่งขนมแบบนี้กันกินสินะ เป็นแม่บ้าน ก็ต้องสั่งขนมห่อใบตองห่อละ10 บาทกิน สมและคนกระจอกกระจอกก็ต้องกินขนมกระจอกกระจอกถูกแล้ว
หนูกวาง ป้าขอบใจมากนะ
จ้าป้าขายดีๆนะ
จ้ะ นี่จ้ะกวาง
นี่ป้าขนมป้ามีแต่คนชมว่าอร่อยกันทั้งนั้นเลยนะป้านะ แล้วก็อีกอย่างนะมีคนอ่ะเขาฝากฉันอ่ะซื้อขนมป้ากันเยอะเลย
โอ้ยขอบใจนะลูกอ่ะ
จ้ะป้า
อันนี้ที่ป้ากวางสั่งแล้วอันนี้ป้าแถมจ้ะกวาง
ของหนูเนาะ โอ้ อุ๊ย
เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้าป้าเอาไว้ขายเถอะ
ไม่เป็นไรป้าแถมจะได้ไปแบ่งกันกิน
ไม่เอาจ้าป้าเอาไว้ขายแค่นี้กำไรป้าจะเอาจากไหนเนาะ
นั่น โอ้ยเนี่ยแหละเอาไปกินกันจะได้แบ่งกันกินไงลูกอุดหนุนป้า
ไม่เอาป้าป้าเอาไว้ขายจ้า ป้
โอ๊
ตั้งเยอะตั้ง
า
ย
แยะ
แค่ขนมห่อแค่นี้ถึงกับต้องแย่งกันเลยเหรอ ก็อย่างว่าแหละเนาะ ขนมของป้าก็มีแค่แม่บ้านคนนี้แหละที่ซื้อ คนเกรดเดียวกันก็ต้องกินขนมเกรดเดียวกัน ถูกต้องแล้วจ้ะ
นี่หนู หนูไม่พูดแรงไปหน่อยเหรอ ทำไมเหรอหนู อาชีพแม่บ้านอย่างกวางอ่ะมันเป็นยังไงเหรอ คนเราอ่ะนะ สูงต่ำอ่ะ มันอยู่ที่จิตใจนะหนู ไม่ได้อยู่ที่อาชีพและหน้าที่การงาน แล้วการศึกษาที่หนูเรียนอ่ะ มันไม่ได้ช่วยให้หนูเป็นคนเลยเหรอ ถึงได้ไม่รู้ว่าคุณค่าของคนเนี่ย มันเท่าเทียมกัน
โหอีป้า นี่ปากดีเหรอ ปากดีแบบนี้เอาเลือดออกจากปากซะหน่อยแล้ว
อย่าทำแบบนี้เลยค่ะคุณแป๊ก
นี่แกกล้าดีมาสั่งฉันเหรอ เป็นแค่แม่บ้านอย่ามาเสือกเรื่องของฉัน ไม่งั้นคนที่เดือดร้อนอ่ะจะเป็นแก
คุณแป๊กคะ คุณทำแบบนี้อ่ะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นกับคุณหรอกนะคะ อีกอย่างมันจะทำให้คุณเสียชื่อเสียงด้วย ที่คุณอ่ะมารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ คนในบริษัทเขาอ่ะ จะนินทาคุณได้นะคะ
ฝากไว้ก่อนนะอีป้า
ป้าไปก่อนนะลูก
จ้ะป้า ป้าคะ ป้าอย่าคิดมากนะจ๊ะ
ป้าไม่คิดมากหรอกลูก ป้าไปขายก่อนนะลูกกวาง
จ้ะป้า
จ้ะ
ขายดีๆนะจ๊ะป้า
ป้า เมื่อวานด่าฉันใช่ไหม ได้
ใครขับรถแบบนี้เนี่ย
เป็นไงล่ะ โทษฐานที่ปากดีใส่ฉันวันนั้น แล้วก็จำใส่หัวของแกไว้ด้วยนะว่าอย่ามาปากดีใส่ฉันอีกไม่งั้นนะแกจะไม่ได้ตกใจแบบวันนี้แน่ อีป้าเอ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นที่นิสัยหรือสันดานกันแน่
อ้าวโม เออวันนี้ฉันคงไปซื้อของกับแกไม่ได้แล้วนะพอดีพี่อ้ำเขาโทรให้ฉันไปกินข้าวด้วยอ่ะ
อืมไม่เป็นไร เออ ว่าแต่แกกับพี่อ้ำก็คบกันมานานแล้วนะ พี่อ้ำไม่ขอแกแต่งงานบ้างหรือไง
เขาบอกว่ารอเขาบรรจุเป็นอาจารย์ได้ก่อนน่ะพ่อแม่ของฉันจะได้รู้ว่าเขาดูแลฉันได้
แกนี่โชคดีจริงเลยนะที่ได้พี่อ้ำเป็นแฟน
ฉันก็ว่างั้นแหละ <laughs> งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
อืมไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่
จ้ะ ป้า ทำไมไม่รู้จักเก็บขนมของป้าเนี่ย ดูดิ ฉันเหยียบจนรองเท้าเลอะไปหมดเลยอะ
ก็ หนูอะ เดินไม่ดูทางเองอะ ป้ากำลังจะไปเก็บอะหนูไม่เหยียบมันก่อนอะ
นี่แกมาโทษฉันอีกเหรอ แกไปเอาผ้ามาเช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นแกเจอดีแน่ ยังอีก
เกินไปหรือเปล่าคะคุณแป๊ก เรื่องแค่นี้เองอะทำไมต้องโมโหด้วยล่ะคะ
ไม่เกินไปหรอก ก็อีป้าเนี่ยดูดิมันทำขนมหล่นแล้วเลอะรองเท้าฉันไปหมดเลยอะไปหาผ้ามาเช็ดรองเท้าให้ฉันเดี๋ยวนี้
ผ้าเช็ดรองเท้าคุณอะไม่มีหรอกค่ะ ถ้ารองเท้าคุณเลอะแล้วใส่ไม่ได้อะ คุณก็ถอดมันไว้ตรงนี้แหละ เพราะช่วงเนี้ย หน้าฝนด้วย ฝนอาจจะตกลงมาช้ารองเท้าคุณรองเท้าคุณจะได้สะอาดไงล่ะคะ
โอ้ยอีป้า นี่แกใช้หัวสมองที่ไหนคิดอ่ะ รองเท้าของฉันคู่ตั้งหลายบาท แกจะให้เอาวางตากน้ำฝนเนี่ยนะ แกคิดได้ยังไง ไปเอาผ้ามาเช็ดให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นแกเจอดีแน่
พอเถอะค่ะคุณแป๊ก อย่ามีเรื่องกันตรงนี้เลยนะคะ อายคนอื่นเขา เดี๋ยวรองเท้าคุณแป๊กอะเดี๋ยวฉันไปล้างให้นะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเองก็ได้ แต่คราวหน้านะ หัดเก็บขนมราคาถูกของแกไว้ให้ดี ไม่ใช่มาทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแบบนี้ เสียเวลาว่ะ
ป้าคะ เดี๋ยวขนมเนี้ย เดี๋ยวกวางเอาไปทิ้งให้นะจ๊ะ
ขอบใจนะลูก
ฮัลโหลแป๊ก พี่มาถึงแล้วนะครับ พี่รออยู่ที่เดิมนะ
รอนานไหมคะ
ไม่นานหรอกครับ พี่ก็เพิ่งมาถึงเหมือนกัน
งั้นลองหันมาสิคะ
เอาแป๊ก แกล้งพี่ทำไมเนี่ย พี่แป๊กรู้ไหม เดี๋ยวเดือนหน้า พี่จะได้บรรจุเป็นอาจารย์ที่มหาลัยแล้วนะ
จริงเหรอคะ ไปยินดีกับพี่อ้ำด้วยนะคะ
ต่อไปเนี้ย พี่ก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงาน พอที่จะไปเป็นเขยบ้านแป๊กแล้วนะ แป๊กรอพี่อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปขอแป๊กแต่งงานนะ
จริงนะคะ
จริงสิครับแป๊ก งั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินฉลองกันดีกว่าไหม
ดีค่ะ
ไป
นี่แกมาเก็บขยะถึงในบ้านคนอื่นเขาเลยเหรอ
ป้าก็มาเก็บขวดที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วอะหนู
ไม่จริงอ่ะ ที่นี่เหมือนบ้านพี่อ้ำ พี่อ้ำไม่มีทางให้ป้าจนๆอย่างแกเข้าบ้านแน่นอน แล้วนี่แอบขโมยอะไรไปบ้างล่ะ พี่อ้ำ พี่อ้ำขา พี่อ้ำ
อ้าวแป๊ก มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะจ๊ะ
มาถึงสักพักแล้วอะค่ะ พี่อ้ำคะแป๊กเห็นอีป้าคนนี้เก็บของออกมาจากบ้านพี่อ้ำด้วยค่ะ ไม่รู้ขโมยอะไรไปบ้างหรือเปล่า คงจะขี้เกียจทำมาหากิน ถึงขนาดลักเล็กขโมยน้อย ขโมยของบ้านคนอื่นแบบนี้ พี่อ้ำไล่ป้าจนๆคนนี้ออกไปเลยนะคะ ดูดิแต่งตัวก็สกปรก ขยะแขยงอะ
นี่คุณหยุดพูดแบบนี้เลยนะแป๊ก คุณรู้ไหม คนจนๆที่คุณพูดถึงเนี่ย เป็นอาจารย์ของผมเอง เป็นคนที่ส่งเสียผม เลี้ยงดูผม จนผมเรียนจบ ถ้าไม่มีอาจารย์ ก็ไม่มีผมในวันนี้
อาจารย์พี่อ้ำเหรอคะ
ใช่
แล้วทำไมอาจารย์ต้องมาเก็บของแล้วก็ ขายขนมราคาถูกด้วยล่ะคะ
ก็เพราะอาจารย์เขาไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ เขาก็ไปเก็บขยะขาย ทำขนมไทยขาย และแป๊กรู้ไหม ขนมไทยของอาจารย์พี่อ่ะขายดีมากๆ ทำแทบไม่ทัน แป๊กขอโทษอาจารย์พี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อาจารย์คะ คือ แป๊กขอโทษอาจารย์ด้วยนะคะที่พูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีกับอาจารย์นะคะ คือก่อนหน้าแป๊กไม่รู้จริงๆว่าอาจารย์ เป็นอาจารย์ของพี่อ้ำอะค่ะ ยกโทษให้แป๊กด้วยนะคะ
คนเราอะนะ ถ้าทำผิดแล้วรู้จักปรับปรุงแก้ไขอะ เขาเรียกว่ากลับใจ แต่ถ้าทำผิด แล้วยังทำต่ออีก เขาเรียกว่าสันดาน ป้า ฝากไว้ให้หนูคิดแค่นี้แหละ อ้ำ
ครับ
อาจารย์กลับก่อนนะ
ครับอาจารย์ สวัสดีครับ
พี่อ้ำคะ ไปขอโทษนะคะที่พูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดีกับอาจารย์พี่อ้ำอะค่ะคือแป๊กไม่รู้จริงๆว่า ท่านเป็นอาจารย์ของพี่อ้ำอะค่ะ นะอย่าโกรธแป๊กนะ
แป๊ก พี่ว่าแป๊กกลับบ้านไปก่อนดีกว่า
ทำไมอะคะ
พี่อยากอยู่คนเดียวอะ พี่อยากจะ ทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนใหม่ เพราะว่า พี่ไม่ชอบกิริยาการดูถูกคนของแป๊กแบบนี้เลยเราสองคน เป็นแค่คนรู้จักกัน แป๊กก็อย่าโทษพี่เลยนะ ให้แป๊กโทษตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เผื่อแป๊กจะเจอคนที่ดีกว่าพี่
ไม่นะคะพี่อ้ำพี่อ้ำฟังไปก่อนนะคะ ไม่เอาแบบนี้นะพี่อ้ำ
แป๊กกลับไปเถอะ
ไปขอโทษพี่อ้ำ ไปขอโทษอะ ไปไม่ได้ตั้งใจอะ
ป้า จะเอาอะไรมาขายเนี่ย วันนี้ไม่มีลูกค้าหรอกนะ ไปขายร้านอื่นนู่น หนูพูดไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าไง ฉันก็ไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
ทำไมไปว่าป้าเขาแบบนั้นล่ะฮะ
คือว่า ป้าเขาจะมาขายของค่ะ หนูก็บอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้ไม่มีลูกค้า เขาก็ตื้อจะขายให้ได้เลย สภาพแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญญามาซื้อกาแฟแก้วละ50-60หรอกค่ะ โอ๊ย ทำไมวันนี้มันเงียบอย่างนี้เนี่ย มีแต่แมงวันแมงหวี่เต็มร้านไปหมดเลย ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ย
ใจเย็นๆนะแกเดี๋ยวก็มี บ่นเป็นคนแก่ไปได้
โอ้ ก็ฉันเบื่อนี่แก ลูกค้าไม่มีเลย ฉันก็เอาแต่นั่งตบยุงเนี่ย น่าเบื่อชะมัดเลย
แกบ่นมากขนาดเนี้ย ระวังแก่ไวนะ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ก็ดูหน้าแกตอนนี้สิ ย่นเหมือนกับ หมาปักเลยอะ
นางเจน
ล้อเล่น เนี่ยแกมีโทรศัพท์แกก็ถ่ายไปสิ จะได้ไม่เบื่อ
ต้องปัด Tinder แล้วแหละ
เฮ้ย ลูกค้ามาแล้วแก
สวัสดีค่ะ หลงสวนยินดีต้อนรับค่ะ
วันนี้มีอะไรกินบ้างจ๊ะ
มีตามเมนูนี้เลยนะคะ อาหารร้านเราเนี่ยอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
งั้นเอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย2แก้วนะจ๊ะ แล้วก็ ผัดขี้เมาทะเล1ที่
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยนะคะ
จ้า
อ่ะ หน้าที่แก แม่ครัว
จ้า หัวหน้า ป้าหมู สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ เออ น้องเจน วันนั้นที่มาเห็นบอกว่าจะรับพนักงานเพิ่มได้หรือยังล่ะ
ได้แล้วค่ะ ได้แก้มเพื่อนที่มหาลัยมาช่วยนะคะ
ดีจ้ะ ได้เพื่อนกันมาช่วยงานกัน จะได้รู้ใจกัน มีอะไรจะได้คุยกันง่ายๆ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ป้าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วค่อยคุยกัน
ได้ค่ะ
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย2แก้วได้แล้วค่ะ
ใจจ้า เออหนู เดี๋ยวฉันไปห้องน้ำก่อน
ได้ค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนฉันมาบอกว่าฉันนั่งอยู่โต๊ะนี้นะ
ค่ะ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนจ๊ะ
เดินออกข้างหลังนี้ได้เลยค่ะ
หนูจ๊ะ
ป้า จะเอาอะไรมาขายเนี่ย วันนี้ไม่มีลูกค้าหรอกนะ ไปขายร้านอื่นนู่น
คือป้า
อะไรเนี่ยป้า หนูพูดไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าไง ฉันก็ไม่มีเงินซื้อหรอกนะ โอ๊ย ป้า บอกให้ไปขายร้านอื่นไง ไป ยังไม่ไปอีก ไป
นี่เธอ ทำไมไปว่าป้าเขาแบบนั้นล่ะฮะ
คือว่า ป้าเขาจะมาขายของค่ะ หนูก็บอกแล้วนะคะ ว่าวันนี้ไม่มีลูกค้า เขาก็ตื้อจะขายให้ได้เลย
แล้วเธอถามเขาหรือยังว่าเขาจะเอาของมาขายเหรอ
สภาพแบบนี้ไม่น่าจะมีปัญญามาซื้อกาแฟแก้วละ50-60หรอกค่ะ หรือว่าอาหารจานละ100-200นอกจากจะมาขายของ
นี่เธอ
พอเถอะจิม ขอโทษนะจ๊ะหนู
แล้วไปขอโทษมันทำไม มันกำลังว่าพี่อยู่นะ
เออ ขอโทษนะคะ มีอะไรกันเหรอคะ
ก็เพื่อนเธอน่ะสิ มาดูถูกลูกค้า
แก้ม แกไปว่าอะไรลูกค้า
นี่เหรอหลงสวน จะมาทั้งทีแทนที่จะโทรมาบอกฉันก่อน ฉันจะได้แต่งตัวรอไม่ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มาแบบเนี้ยแล้วดูสิฉันไม่ได้แต่งอะไรเลยดูสภาพที่ดูได้ที่ไหนสวยอยู่คนเดียว
เถอะนะพอดีว่าฉันผ่านมาแถวนี้พอดี เห็นพี่หมูบอกว่าร้านหลงสวนเนี่ยบรรยากาศดีๆฉันก็เลยอยากมาเห็นกับตา
ใช่ใช่บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยวันนั้นฉันมาตอนบ่ายนะนั่งชิลๆจนร้านเลิกเลยแหละ
ไปงั้นเราเข้าไป
จิมเข้าไปสั่งอาหารก่อนนะเดี๋ยว ฉันเข้าห้องน้ำก่อน
อ่ะแล้วจะกินอะไรฉันจะได้สั่งเผื่อ
เอากาแฟแก้วหนึ่งแล้วกัน
ได้
ไปเข้าห้องน้ำก่อน ไม่ไหว เอาหน้าเอาหน้า อย่าไปถือโทษเด็กมันเลยมันไม่รู้เรื่องอะไร
พี่หมูก็เป็นแบบนี้ทุกที
หนูต้องขอโทษป้าๆด้วยนะคะ
หนูขอโทษนะคะ ที่เข้าใจป้าผิด
ไม่เป็นไรหรอกจ้าป้าไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรหรอก
วันหลัง จะพูดจากับใครดูถูกใคร ดูให้มันดีซะก่อนไม่ใช่มีปากก็พูดไปเรื่อยๆเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
วันนี้ลมเสียไม่กงไม่กินมาแล้วมาพี่หมูกลับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เพื่อเป็นการขอโทษ วันนี้เดี๋ยวหนูเลี้ยงเองค่ะ คุณป้าอยากสั่งอะไรสั่งได้เลยนะคะ
จะเลี้ยงฉันจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
งั้นก็ไปเอาเมนูมา เมนูมาแล้วค่ะ อันนี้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 แล้วก็นี้ พี่หมูสั่งเลยเขาเลี้ยง
เอาหมดนี่เลย
เหลือก็ไม่เป็นไร ใส่ถุงกลับบ้าน ตามนี้ พี่หมูฉันอิ่มแล้วพี่หมูอิ่มยัง
พี่ก็อิ่มเหมือนกัน
งั้นเรากลับบ้านกันไป ขอบใจนะจ๊ะ
พวกหนูต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันสบายใจแล้วไปพี่หมู
โอ๊ย เพราะแกเลยอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี ปากแกเนี่ย พาซวยชะมัดเลย
ฉันขอโทษนะ นะ
เออ
น่ารักจัง